พาคุณผู้ชมไปชมภารกิจลุยสวนของทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 22 หน่วยปกติกรมทหารพรานที่ 21 ในการออกช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกในการช่วยเหลือเกษตรกร รับซื้อผลผลิตไปติดตามพร้อมกันนะคะในรายงานพิเศษสันติสุขที่ปลายด้ามขวานในชื่อตอนว่าลุยสวนช่วยเกษตรกรช่วงโควิด -19
สันติสุขนั้นยังไม่สิ้นหากทวินหา จะมาเอง
เจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 22 หน่วยปกติกรมทหารพรานที่ 21 ได้ลงพื้นที่ไปยังแปลงเกษตรของชาวบ้าน เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบโดยการรับซื้อผลผลิตทางการเกษตร เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด -19 ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ผู้บัญชาการทหารบก ตามโครงการกองทัพบกช่วยเหลือเกษตรกร
ครับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 22 หน่วยปกติกรมทหารพราน 21 รับผิดชอบอำเภอยะรังและอำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานีนะครับ พี่น้องประชาชนก็เป็นพี่น้องมุสลิมเสีย 98% นะครับมีพี่น้องไทยพุทธก็จำนวนน้อยมาก แต่ก็อยู่ด้วยกันด้วยความมีความสุข อาชีพส่วนใหญ่ก็เป็นเกษตรกรครับ นะครับสำหรับพี่น้องไทยพุทธก็จะปลูกผักทำการเกษตรเยอะหน่อยนะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดแข็งเราก็มาช่วยส่งเสริม สำหรับเมื่อได้ผลผลิตทางการเกษตรแล้วเราก็ไปมอบให้กับพี่น้องคนอื่นที่อยู่ห่างไกลหลายคนก็อาจจะลำบาก เราก็เข้าไปถึงบ้านด้วยวิธีการต่างๆ
ทั้งนี้การรับซื้อผลผลิตจากเกษตรกรโดยตรงโดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง เป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกร และเป็นการส่งเสริมอุดหนุนผลผลิตทางการเกษตรในท้องถิ่น ให้เกษตรกรมีรายได้มีกำลังใจในการก้าวผ่านวิกฤตในครั้งนี้ อีกทั้งผลผลิตทางการเกษตรที่ได้ยังปลอดสารพิษสร้างความปลอดภัย และมีประโยชน์ทางโภชนาการที่สูง
ครับช่วงนี้โควิด -19 ระบาดก็ทำให้ทุกคนลำบากอย่างที่สังคมทราบกันดีในส่วนของพี่น้องเกษตรกรเนี่ยก็อาจจะไปจำหน่ายพืชผลได้ยากขึ้น เนื่องจากหลายๆปัจจัยนะครับเราก็มาซื้อ ถึงสวน ซื้อที่1ก็คือเอาไปประกอบเลี้ยงที่หน่วยเองซื้อที่2ก็นำไปแจกให้กับพี่น้องที่เขาลำบากซึ่งในการซื้อของพวกเราเราก็ได้รับความเมตตาจากพี่น้องชาวสวนเราซื้อในราคาที่มิตรภาพ ส่วนซื้อก็ซื้อส่วนแถมก็แถมก็เป็นบรรยากาศของความอบอุ่นดีครับแล้วก็ทำให้พี่น้องเกษตรกรมีกำลังใจ ในการที่จะ ต่อสู้แล้วก็ก้าวข้ามปัญหานี้ไปด้วยกันครับ
ทหารเขาช่วยเข้ามารับซื้อของครับ มันลำบากครับพอออกผลผลิตมาแล้วที่ส่งก็ไม่มีก็อยากจะขอขอบคุณทางชุดทหารครับที่ได้เข้ามาช่วยเหลือตอนนี้ครับ
ต้องขอบคุณทุกหน่วยงานนะครับที่ช่วยกันให้เราได้เดินได้ครับ ครับขอบคุณมากครับ
พืชผักนานาชนิดที่ได้จัดใส่ถุงและนำมาแขวนพ่วงติดกับรถยนต์เคลื่อนที่ไปตามหมู่บ้านหรือที่ชาวบ้านเรียกกันคือรถปันสุขของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่22หน่วยปกติกรมทหารพรานที่21ที่ส่งมอบพืชผักวัตถุดิบสดใหม่ปลอดสารพิษถึงมือประชาชนเพราะความสุขรอยยิ้มของประชาชนคือกำลังใจชั้นดีแก่เจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ใดหรือเจอวิกฤตแค่ไหนทหารพร้อมเคียงข้างประชาชนในทุกเมื่อทีมข่าวศูนย์ประชาสัมพันธ์กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้ารายงาน